สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Eyes เกมผีกระสือผีเฮี้ยนแห่งคฤหาสน์ร้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังเล่นด่านเดิมนะครับ เพราะว่าเงินยังไม่เพียงพอที่จะไปซื้อด่านใหม่นะ ต้องมีเงิน ห้าร้อย นะ แต่ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ผมมีเงินอยู่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็อีกนิดเดียวนะครับจะได้แล้ว มา ฝันร้ายเหมือนเดิม นึกซะว่าผมมาทำคลิป ทำเวลาให้ไวแล้วกันเนาะ มายัง เฮ้ย มาแล้ว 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 หลอกกันนะ หลอกกันได้ลงคอ คิดว่าจะมาซะอีก ไม่มา ผมรอ ยังไงผมก็ต้องเห็นผีกระสือก่อน <laughs> เจอแล้ว ดูซิไปด้านบ้าน เอ้ย <laughs> ไปด้านล่างหรือไปด้านบน เออ <laughs> ไปด้านบ้านอะไรวะ เฮ้ย ไป รีบไปเลยจ้า ไปด้านล่าง เราก็ต้องไปด้านบน เร็ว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  ทำเวลา ทำเวลา เดี๋ยวมันมา โอเค ดูซิว่ามาไหม โคตรเสี่ยงนะบอกเลย ทำแบบเนี้ย คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาทางไหนอะเนาะ แต่ผมก็อยากเห็นนะ อยากเห็นทุกช็อต เดี๋ยวไปเก็บรอก็ได้ ถ้ายังไม่มา โอเค มายัง เร็วๆ แม่พอจะ พอจะไม่มาก็ไม่มาจริงๆนะ เออ ไม่ใช่ว่าพอทีนี้มาไม่เอานะ <laughs> แต่ปกติมันจะมาไวไวกว่านี้นะ แต่รอบนี้มาช้านะ เอ้ยวันนี้เป็นไรวะ <laughs> พูด ผิดผิดถูกถูกๆไงไม่รู้ อ๋อลืมไปเมื่อวานผมนอนดึกนี่หว่า <laughs> น่าจะมีส่วน คือนั่งดูซีรีส์แหละ <laughs> สนุกมากเลยเรื่อง เป็นซีรีส์วัยรุ่นน่ะ มีมานานแล้วแหละ เรื่องบัญชีดำอ่ะ สนุกมากเลย นักเรียนลับบัญชีดำ เออ สนุกมาก พระเอกก็เป็นอ่าณนนท์นะ ส่วนนางเอกก็จะเป็นพีมนะครับ ช่อง เจม เจมยี่ห้า เออ ใครที่แบบว่า ไม่เคยดูเนี่ยต้องไปหามาดูนะ บอกเลยว่า สนุกมากๆนะครับ มีหลายอารมณ์มาก มีทั้งสนุก มีทั้งเศร้า มีทั้งเป็นนักสืบ เป็นสายสืบ อะไรแบบเนี้ย เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมจะสปอยแค่นี้แล้วกัน แบบให้ทุกคนไปดูเองดีกว่า เออ ถ้าผมสปอยหมด มันก็ไม่สนุกสิ ใช่ไหมล่ะ มายัง แปลกไว้ไม่มา แต่เสียงใกล้มากเลยนะ อยู่ไหนนะ ทำไมไม่มา ปกติมันน่าจะมาแล้วนะ ทำไมรอบนี้มัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อ มันล่อให้เราออกไปเหรอ โห ฉลาดมากเลยนะ ผีกระสือ แต่เสียใจด้วยฉันฉลาดกว่า ฉันไม่หลงกลแกหรอก ผืนตื้น อ่า แผนตื้นๆอ่ะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว วาย ไม่ทัน เป็นไงล่ะ มาเซ มาเซ แผนตื้นๆอ่ะ มันใช้กับ มันใช้กับผมไม่ได้หรอก ไม่น่านอนดึกเลยเนาะ นอนดึกแล้วแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย แต่ก็ เออ พอได้อยู่ <laughs> พยายามแบบควบคุมสติอยู่ อุ๊ย มาแล้วเหรอ ถามจริง วิ่ง วิ่ง ไปแล้ว ฉลาดมากเลยว่ะ รู้สึกว่ามันฉลาดกว่าเดิมนะ รอ มันรอเราออกไปแล้วมันก็ค่อยออกมานะแบบ ถือว่ามันสุดยอดมากเลยนะ ไอผีกระสือตัวนี้เนี่ย ถือว่ามันมีวิวัฒนาการนะ มันฉลาดขึ้น <laughs> ถือว่าผีฉลาดขึ้นมาก ต้องยอมรับเลยนะ นับถือ นับถือ นับถือผีจริงๆ เหมือนมันจะเริ่ม เริ่มรู้แผนเราแล้วนะว่า เออ เราจะทำอะไรอะไรแบบเนี้ย สุดยอดว่ะ ยกนิ้วให้เลย นิ้วโป้งนะ ไม่ใช่นิ้วนั้นนะ <laughs> มายัง แต่โทษทีนะ ฉันฉลาดกว่า โคตรเสี่ยง แต่แล้วไง ผมจะไปทางนี้เลย ลงมาพอดีวะ ไปซ่อนก่อน อันตรายเกินไป หลบตรงนี้ก่อน ดูซิว่าไปไหน ลงมาพอดี ผมอยากเจอหน้ามัน อุ๊ย มาแล้ว อุ้ย ฉลาดมากอะ ซ่อนตรงนี้แล้วก็แบบโผล่มา โอ้ มันเก่งขึ้น มันเก่งขึ้นมากจริงๆนะ โอ้ย <laughs> ไปยัง เดี๋ยวเหมือนจะไปแล้วนะ รีบไปดีกว่า อุ๊ย น่าจะทันอยู่ไหม ไปไปเร็วเร็วเร็ว โอเค โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้า บ๊ายบาย โว้ รอบนี้ทำได้ตั้งแปดนาที สิบวิเลยเนี่ย ถือว่าทำไวอยู่นะ บ๊ายบายทุกคน